สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับ เปิดดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสครับ เราจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดวันพฤหัสครับ ว่าในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ คนเกิดวันพฤหัสจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ต้องบอกว่าการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เป็นการทำนายภาพรวมดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสทั้งหลายนะครับไม่ใช่การดูดวงส่วนตัวของใคร คนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นแล้วให้คนเกิดวันพฤหัสนั้นดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับคนเกิดวันพฤหัสท่านใดที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับ สามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับ เอาละครับ ก่อนที่จะไปเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตาม ฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับที่ช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็มีปุ่มแตงแล้วนะครับ ใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวง ก็สามารถที่จะกดปุ่มแตงใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ปุ่มแตงจะอยู่ข้างๆปุ่มแชร์นะครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงก็จะขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับเอาละครับ เริ่มต้นการทำนายดวงชะตาในครั้งนี้ เราจะเริ่มต้นการที่ดวงชะตาการงานครับ ดวงชะตาการงานของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เปิดไพ่ขึ้นมา ต้องบอกว่าจะมีทั้งเรื่องที่ดี และก็มีทั้งเรื่องที่จะต้องระวังนะครับ มาดูในเรื่องที่ดีกันก่อนนะครับ ไพ่หกเหรียญจะพูดถึงการได้รับความช่วยเหลือครับการทำงานที่ได้รับความช่วยเหลือจากผู้คนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือว่าเป็นหัวหน้างานนะครับ หรือว่าเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณอยู่นะครับ จะมีนะครับบุคคลใดบุคคลหนึ่งที่คอยให้ความช่วยเหลือคุณในเรื่องของการทำงานการทำสิ่งต่างๆทำให้การทำงานในช่วงนี้นั้นเป็นไปได้ด้วยดี อะไรที่เคยเป็นปัญหาอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคในเรื่องงานก็จะสำเร็จได้นะครับ หรือว่าสามารถที่จะแก้ไขจัดการกับสถานการณ์เหล่านั้นได้เป็นอย่างดีนะครับ ในเรื่องของการทำงานนั้นมีเกณฑ์ที่จะได้พบกับความก้าวหน้าในสายอาชีพในสายงานที่ทำอยู่นะครับ เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานถ้ามองจากมุมนี้นะครับ คนเกิดวันพฤหัสทั้งหลาย แต่ในมุมที่ต้องระวังหรือว่าในเรื่องที่ต้องระวังเนี่ยคือไพ่ The Devil ครับ ไพ่ The Devil และไพ่เจ็ดดาบเนี่ยความหมายเนี่ยไปในทิศทางเดียวกันเลย นั่นก็คือให้ระวังคนแทงข้างหลัง คนให้ร้ายป้ายสีนะครับ หรือว่าคนที่ จะคิดจะโกงคุณหรือว่าคิดจะเอาเปรียบคุณในเรื่องงานก็เป็นได้นะครับถ้าเป็นคนที่เป็นพนักงานออฟฟิศเป็นพนักงานบริษัทเนี่ยให้ระวังในเรื่องของเพื่อนร่วมงานให้ร้ายป้ายสีหรือว่าแทงข้างหลังหรือว่าอาจจะทำงานด้วยกันแล้วเพื่อนร่วมงานนั้นเอาเปรียบเราในบางเรื่องก็เป็นได้เช่นกันให้ระวังให้ดีนะครับหรือไม่อย่างนั้นก็จะเป็นลักษณะของการที่นะครับอาจจะนะครับมีปัญหาในเรื่องงานกับเพื่อนร่วมงานในบางเรื่องก็เป็นได้เช่นกันนะครับรวมถึงการที่คุณนั้นอาจจะเข้าไปพัวพันกับเรื่องของการทุจริตหรือว่าเรื่องของการโกงกันในบริษัทนะครับก็คือเข้าไปรับรู้รับเห็นกับเรื่องพวกนี้นะครับก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้เช่นกันคนเกิดวันพฤหัสก็ต้องระวังตัวให้ดีนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสนะครับถ้าเป็นคนที่เป็นเจ้าของกิจการห้างร้านต่างๆนะครับหรือว่าทำธุรกิจส่วนตัวก็ให้ระวังในเรื่องของการมีปัญหากับหุ้นส่วนในเรื่องของการโกงกันหรือว่าในเรื่องของการที่อาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเอาเปรียบกันในบางเรื่องก็เป็นได้เพราะฉะนั้นนี่เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีทั้งเรื่องที่ดีและเรื่องที่อาจจะต้องระวังครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันพฤหัสในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับเรามาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงการเงินของคนเกิดวันพฤหัสครับ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นการเงินจะดีขึ้นการเงินจะคล่องตัวขึ้นคนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่เรียกได้ว่าใครที่เคยมีปัญหาติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทองนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาระหนี้สินภาระค่าใช้จ่ายต่างๆบางคนไปกู้หนี้ยืมสินมาหรือว่าเป็นลักษณะของคนที่เป็นหนี้เงินกู้นะครับหรือว่าเป็น หนี้ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นหนี้บัตรเครดิตหรือว่าเป็นลักษณะของการที่มีภาระค่าใช้จ่ายที่นะครับเกินตัวเกินพอดีในช่วงเวลาที่ผ่านมา ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะครับ ภาระปัญหาทางการเงินต่างๆนั้นจะเบาบางลงสถานการณ์ทางการเงินจะดีขึ้นการเงินที่เคยติดขัดการเงินที่เคยมีปัญหาจะดีขึ้นกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาไพ่หนึ่งเหรียญจะพูดถึงสถานการณ์การเงินของคนเกิดวันพฤหัสที่ดีขึ้นนะครับส่วนใครที่ฐานะการเงินดีอยู่แล้วก็เรียกว่าจะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับคนเกิดวันพฤหัสมีเกณฑ์ที่จะพบกับความโชคดีในเรื่องเงินมาเยี่ยมเยียนดวงชะตาการเงินและก็เรียกได้ว่าจะได้พบกับโอกาสดีๆในเรื่องเงินบางคนมีเกณฑ์ที่จะมองเห็นช่องทางมองเห็นโอกาสใหม่ๆในการหาเงินในการหารายได้เสริมให้กับตัวเองบางคนมีเกณฑ์ที่จะมีเงินเข้ามาในช่องทางที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันมาก่อนเพราะฉะนั้นถือได้ว่าในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันพฤหัสในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั้นเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินนะครับแต่คนเกิดวันพฤหัสนั้นยังชะล่าใจไม่ได้การเงินในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้นั้นแม้จะดีแต่ยังมีความผันผวนนะครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันพฤหัสต้องระวังในเรื่องของการมีรายจ่ายเยอะมีรายจ่ายมากไพ่สองเหรียญจะพูดถึงการเตือนให้ต้องระวังในเรื่องของการประคับประคองรายจ่ายต่างๆที่เข้ามาโดยเฉพาะรายจ่ายบางอย่างที่จะมาแบบกระทันหันไม่ให้คุณนั้นได้ทันตั้งตัวอันนี้มีเกณฑ์เกิดขึ้นกับคนเกิดวันพฤหัสได้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนใครที่นะครับกำลังคิดจะเสี่ยงโชคนะครับถ้าพูดถึงในเรื่องของโชคลาภของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าคนเกิดวันพฤหัสดวงดีครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันพฤหัสนั้นดวงดีนะครับมีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่โดยเฉพาะใครที่บุญกุศลนั้นถึงเวลาถึงขนาดที่จะมีโชคลาภได้ก็มีเกณฑ์จะมีโชคลาภก้อนใหญ่มาเยี่ยมเยียนดวงชะตานั่นเองนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปนะครับใครที่คิดจะเสี่ยงโชคก็ดูเอาตามพอเหมาะพอสมพอควรพอดีก็แล้วกันนะครับมีเงินเข้ามาก็อย่าลืมคิดถึงเรื่องของการเก็บออมด้วยเป็นสำคัญนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายใช้เงินอย่างมีสติรอบคอบให้มากในทุกๆการใช้จ่ายครับเอาละครับดวงชะตาการเงินผ่านพ้นไปมาดูกันที่ดวงชะตาความรักกันบ้างนะครับว่า ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสนั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับเปิดไพ่ขึ้นมาครับดวงความรักของคนเกิดวันพฤหัสต้องบอกว่าดูจะสดใสนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ชื่นมื่นของคนเกิดวันพฤหัสในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ก็ว่าได้ครับในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ใครที่ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้อาจจะเคยมีปัญหาเคยมีความขัดแย้งมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีเรื่องไม่เข้าใจกับคนรักหรือว่าเป็นช่วงเวลาที่อาจจะนะครับผิดใจกันด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้มีเกณฑ์ที่จะคืนดีกันได้ปรับความเข้าใจกันได้นั่นเองนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสนะครับถ้าเป็นคนที่กำลังคบหากำลังดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ดีนะครับไพ่ The Lover จะพูดถึงความสุขความสบายใจนะครับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความสุขนะครับคุณจะได้สัมผัสประสบการณ์ที่นำพาคุณไปสู่ความสุขใจแบบสุดๆนะครับมีความอบอุ่นใจเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณไพ่เดอะซันจะพูดถึงความอบอุ่นใจที่ได้จากคนที่คุณนั้นกำลังคบหากำลังดูใจอยู่เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่ต่างฝ่ายต่างเข้าอกเข้าใจปรับตัวเข้าหากันได้เป็นอย่างดีเป็นช่วงเวลาที่ความรักกำลังเจริญเติบโตงอกงามนะครับเป็นช่วงเวลาแห่งความสุขของคนเกิดวันพฤหัสอย่างแท้จริงครับส่วนใครที่เป็นคู่กันอยู่แล้วเป็นแฟนกันอยู่แล้วเป็นคู่รักกันอยู่แล้วก็ถือได้ว่าเป็นช่วงเวลาที่คู่รักของคุณนั้นจะมอบความสุขความสบายใจให้กับคุณนะครับบางคู่ที่รอคอยในเรื่องของการมีบุตรมีธิดานะครับมีเกณฑ์จะมีข่าวดีในเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมีความสบายใจนะครับบางคู่เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับได้แต่งงานได้มั่นหมายนะครับหรือว่าได้ พัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกก้าวหนึ่งก็ว่าได้นะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันพฤหัสถ้าเป็นคนโสดกันบ้างคนโสดต้องบอกว่า ใครที่เคย เป็นลักษณะของดวงมีคู่ยากหรือว่านะครับยังไม่เคยเจอใครเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณเลยนะครับหรือว่าคิดจะคบหาดูใจกับใครแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนโสดทั้งหลายได้พบเจอคู่นะครับได้พบเจอใครบางคนที่จะเดินเข้ามาเยี่ยมเยียนดวงชะตาความรักของคุณไพ่เดอะซันจะพูดถึงการเจอใครบางคนที่จะได้เติมเต็มหัวใจของคุณทำให้คุณนั้นพบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหาเป็นช่วงเวลาที่ได้เจอคนที่ชอบเจอคนที่ใช่นั่นเองนะครับคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายครับเอาละครับดวงชะตาความรักในช่วง ยี่สิบเอ็ด จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ผ่านพ้นไปนะครับก็ชื่นมื่นกันทุกสถานะความสัมพันธ์เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็ขอฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ด้วยจะขอบคุณมากครับและจะได้เป็นการไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับส่วนใครที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะครับสามารถที่จะพิมพ์ตาม ไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้แล้วก็สอบถามรายละเอียดในการทำนายดวงชะตากันเข้ามาได้ครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ต้องขอฝากด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับตอนนี้ที่ช่องเนี่ยมีปุ่มแตงแล้วนะครับซึ่งอยู่นะครับใต้คลิปนี้ข้างๆปุ่มแชร์นะครับสามารถที่จะกดปุ่มแตงนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนช่องอาจารย์ปอคนเปิดดวงได้เลยนะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงก็จะขอขอบคุณด้วยใจเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับก็ขออวยพรคนเกิดวันพฤหัสทั้งหลายนะครับให้พบเจอความสุขความสบายใจที่ตามหานะครับหากต้องเจอเรื่องทุกข์ใจใดเรื่องร้อนใจใดก็ขอให้เอาชนะได้ด้วยสติแก้ไขได้ด้วยปัญญานะครับบุญรักษาเทวาอวยพรคนเกิดวันพฤหัสทุกคนนะครับวันนี้สวัสดีครับ สนับสนุนโดยวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงชะตาของอาจารย์ปอคนเปิดดวงออกแบบตามวันเดือนปีเกิดของคุณโดยเฉพาะหนุนดวงชะตาเสริมพลังใจโดยไพ่ยิปซีและพลังของเลขธาตุทั้งห้า สนใจเสริมดวงชะตา ติดต่อผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง สี่ เก้า แปด เก้า เก้า ห้า